You see me and you, you and me. นะพระเอกกับนางเอก เรารักกัน
I don't have to walk too far.
Yeah. Not far. You see? พากันมาเบิ่งทะเลอีกแล้ว
700 meters.
อือฮึ
Return. Okay.
Return นะ Go and back นะคุณเห็นบ่มีจิงโจ้ได้แถวนี้มันนอนอยู่มันนอนเว้นอยู่บ่ทันได้ออกมาจิงโจ้หลายคักแถวนี้ พาย่างเบิ่งทะเล <laughs> เลิศสมันแตนนี่เลิศบ่พูนพุ่นน่ะพ่อใหญ่อยู่ข้างหลังพุ่นน่ะว่าเราย่างซ่าๆเอาเราเฒ่าแล้วเขาเป็นคนหนุ่มเขาก็ย่างเร็วๆแม่นบ่อยู่ด้วยกันสองคนถึงยามจนต้อง
Viste que dije, decía que iba abajo, ahí te da frío.
เสียงในห้องอะเสียงจักจั่นฮ้องบ่เสียงจักจั่นฮ้องเนี่ยนี่ บ่มีแต่ยายชมพู่ตัวนี้ บ่มีโจรสลัดบ่แถวนี้ เสียงยังห้อง โอ้มันต้องมีกบเหรอเห็นบ่แค่มันบ้านเฮานี่สิมาสอนฮวกเห็นบ่ มันเป็นน้ำเป็นบวกนี่คันมาสอนฮวกนี่ฮวกหลายเด้อสิบอกให้ พุ่นน่ะ เสียงฮวกได้ห้องนี่ข้อยคิดว่า ฮันนี่ พาผัวมาโผด ขี้ข้านเลี้ยง เอามาโผดป่าโผดดงนี่ล่ะอ่ะ บ่เนี่ยมันต้องมีฮวกล่ะอ่ะเนี่ย นี่นะเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ เอาผัวมาโผดเอาผัวมาโผด เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา <laughs> เดี๋ยวก็ได้ยินเราเพลงเวลา แม็กไหนมาเซ็นไม้ลับ Are you okay with your leg?
Yep.
<laughs>
See the frogs?
Yeah, then I talk with fan club. I say I can and looking for frog, eating frog. มา
How far to go?
I don't know. เสียงหวกห้อง เพิ่นน่ะอุ๊ยเสียงหวกห้องไหม เลิศแม่นแต่บรรยากาศธรรมชาติ เอาผัวมาโผดพี่น้องเอาผัวมาโผดกลางป่ากลางดง ขี้ข้านเลี้ยงมันบ่ยาก บ่ยากเอามันโผด <laughs> บ่พุ่นน่ะ โอ้มีคนอยู่ตัวนี้ ว้าว
Gee.
เฮ้ เนี่ยย่างลงไป มันเป็นสะพานเนี่ยย่างลงไป ว้าวโอ้เหลือสมัยแต่นี่พี่น้องเลย ผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวออสเตรเลียเด้อมีหม่องเที่ยวหลายขันบ่ขี้ข้านเที่ยวอ่ะ ย่านแต่ขี้ข้านก่อนล่ะ หม่องเที่ยวหลายคัก พุ่นน่ะลงไป เห็นพ่อใหญ่ปะ โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน <laughs> จมห่างล้างไกลแฟนยามน้องหนีไปจากนา เป็นห่วงพ่อดูแม่ด้วยนะ เป็นห่วงแม่มันใครข้าเช่า บ้านนี้เช่าดูแม่ด้วยนะ <laughs> เหลือจะไปแต่ละอย่างพูด เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นโพรงลงไป แล้วก็มาจังซี่มาจังซี่ โอ้พี่น้องเบิ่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 งเอามันงามค่ะ เลิศสะแมนแตนเลย โอ้พี่น้อง ทางย่างพ่อใหญ่ข่อยมาบ่ได้ดอกเสียรถ
What am I missing out on?
You go there and then I can take you photo here. Beautiful. So you been here, come here. I'm very genius. Make photo. You stand in a there.
Where?
Go down little bit นะ Go down, down, down. Okay, turn around. Action, my love. One, two, three, action. โบ้ยเสยผมยันบ่งาม Magnificent, perfect พุ่นน่ะ See?
Close.
Yeah. Okay, one, two, three. Deal done. Perfect. <laughs> ตัวให้พ่อใหญ่ตัวให้พ่อใหญ่ถ่ายรูปพี่น้องสู้ๆก่อนเบ้ยเลยจะไม่จันเลย น่ะMy handsome man. บ่ บ่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นโพรง ลงไปนี่ตายสถานเดียวเด้อพุ่นน่ะลงไปนี่มันก็สิไปอันมองเห็นบ่มองเป็นหลุมเป็นโพรงมันบ่เนาะ มันก็สิไปทะลุพี่ ตลอดตลอดตลอดลงมาพี่จกปกลงมาพี่เห็นบ่ นี่มองหูมองโจมโปงเห็นบ่ มันละเลิศ อย่า ก็สิพามาพวกเจ้ามาเบิ่งคักๆ เพิ่นเอิ้นถ้ำหยังฮู้ถ้ำเจ้าแม่นาคี <laughs> ถ้ำเจ้าแม่นาคี ถ้ำเจ้าแม่นาคีออสเตรเลีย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  พ่อใหญ่ลงมาบ่ได้ดอกพ่อใหญ่ขาบ่ค่อยดี ผู้ก็สิพาพวกเจ้าลงมาในถ้ำ มันเป็นถ้ำเป็นอุโมงค์ โอ้ ตรงนี้ โอ้ honey beautiful not joking ว่าตัวพ่อใหญ่มาอีกแล้ว โอ้น่ะพวกเจ้าเบิ่งวันนี้ครับพ่อใหญ่มายืนหม่องนี้ถ่ายรูปโอ้สุดยอดเลย <laughs> ตัวเป็นไงมาแต่มันก็งามอยู่เลยเนาะ มาแล้วก็ต้องลงมาเบิง เห็นบ่เนี่ยถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยถ้ำเจ้าแม่นาคีเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เบิ่งเอาคุณน่ะโอ้ magnificent. You can see through there. You see in here, right? And then you see through there. Wow, it's awesome. That's why I want to come here. ลงมาแล้วเห็นบ่ พุ่นน่ะลงมาพุ่นน่ะ You can see stand there and then you see everything. See, you can see. Go down, down, and then take you beautiful picture. So, oh, we come here already. You see? <laughs> จอยเอา <laughs> จอยเมียที่ดีจอยเอาผัวนะมาสู่สลัดเอาตัวสูมีผัว ว่าจอยผัวไปจอยหมาที่ไหนบ่อ้าว action ไหมล่ะ Action one more time, one, two, three. <laughs> Will you very handsome, perfect, well done. You see, oh, magnificent. It's so good. And you come here, take me photo also. I want to action over there also. Very good, actually. That's why I say I want to come here. Oh, you see, <laughs> tomorrow elephant. Take a chicken here.
Quick.
What? What?
You get a wet backside.
<laughs> I cannot. <laughs> Okay, you can come down. That's okay. Are you sure? It's beautiful, honey, นะ
Yeah.
คุณเห็นปะเพิ่นเทสวิดีโอเพิ่นบ่ต้องลงมากนะโอ้งาม ชอบยายผู้มักหลายถูกใจไหมยายสอน ถูกใจไหมยายสอนมากเลย Yes, okay. Look at me. <laughs> ไปแล้วพี่น้องโอ้เมียแห้งโอ้เมียเมียเมียคุณน่ะงามคักพาพวกเจ้ามาเที่ยว มาเปิดหูเปิดตา